เครือข่ายที่ 12 พี่เลี้ยงที่ดีที่สุดในโลก พร้อมอยู่แล้วที่จะให้คำแนะนำกับคุณ ผมมักจะถูกถามอยู่เสมอๆว่า แล้วใครจะเป็นพี่เลี้ยงให้ผมได้ คำตอบของผมก็คือ มีหลายวิธีด้วยกันที่เราจะหาพี่เลี้ยงให้กับตัวเองได้ สำหรับตัวผมเอง ผมมีพี่เลี้ยงอยู่แล้วหลายคนด้วยกัน และพี่เลี้ยงที่ดีเยี่ยมยอดที่สุดที่ผมได้พบก็คือ ห้องสมุดเทปของไนติงเกลโคเนต ในปี 1974 เมื่อลาออกจากกองทัพเรือ และสมัครเข้าทำงานกับบริษัทซีร็อก ผมตระหนักดีว่าผมจำเป็นต้องเรียนรู้ทักษะผู้นำแบบใหม่ๆ ทั้งที่ทักษะผู้นำที่ผมได้เรียนรู้จากกองทัพเรือ เป็นสิ่งที่มีค่าเหลือประมาณก็ตาม แต่มันก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้ในโลกของการดำเนินธุรกิจ ในกองทัพนั้น ผมอาจจะตะโกนสั่งว่า จ่าแจ็คสัน สั่งให้พวกทหารมารายงานตัวเวลา 23 นาฬิกา และจ่าแจ็คสันก็จะตอบว่าครับผม ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นหลังจากการฝึกหนักมาแล้วทั้งวันก็ได้ แต่ถ้าผมทำเช่นนี้ในโลกของธุรกิจ ผมก็อาจจะถูกประณามว่าเป็นคนโหดร้าย หรืออาจจะต้องจ่ายค่าล่วงเวลาที่สูงลิ่วทีเดียว ในระหว่างที่ผมเริ่มธุรกิจโดยการเข้ารับการอบรมทางด้านการขายกับซีร็อก และเมื่อผมตระหนักว่าผมจำเป็นจะต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้น และหาต้นแบบ ตลอดจนหาพี่เลี้ยงแบบใหม่ ผมก็ได้ห้องสมุดเทปของไนติงเกลโคเนตนั่นเอง เป็นแหล่งเสริมความรู้ของผม ขณะที่ขับรถไปทำงานหรือไปพบลูกค้า แทนที่จะเลือกฟังเทปเพลง Rock and Roll เหมือนกับเพื่อนๆของผม ผมก็จะฟังบทเรียนต่างๆจากเทป ซึ่งบรรยายโดยอาจารย์ที่เยี่ยมยอดที่สุดในโลกเหล่านี้ ความสำเร็จส่วนใหญ่ของผมที่เกิดขึ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เกิดจากบทเรียนต่างๆ ที่ผมได้รับจากพี่เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นนั่นเอง แม้กระทั่งทุกวันนี้ ผมก็ยังฟังเทปเหล่านั้นอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในรถ หรือระหว่างการออกกำลังกายก็ตาม และสำหรับคุณที่มีความตั้งใจจริงที่จะเรียนรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้ไปตลอดชีวิต ผมก็อยากจะแนะนำอย่างยิ่งให้คุณฟังเทปเหล่านี้ดูเช่นกัน บทสรุป ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายแล้ว ผมก็ใคร่ขอแนะนำให้คุณปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง 2. กำหนดเวลาแน่นอนที่จะทุ่มเทเพื่อทำธุรกิจนี้สัก 5 ปี 2 ปี 1 ปี หรือสัก 6 เดือน พ่อรวยของผมพูดว่า ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะและผู้แพ้กำหนดด้วยเส้นชัยของเขา ผู้ชนะไม่สนใจว่าเขาจะเป็นคนแรก หรือเป็นคนสุดท้ายที่เข้าเส้นชัย สิ่งที่เขาสนใจก็คือ เขาจะต้องไปถึงเส้นชัยเส้นนั้นให้ได้ ส่วนผู้แพ้นั้นคิดใจเลิกก่อนที่จะไปถึงเส้นชัยทุกที ฉะนั้นทุกๆวันตลอดชีวิตของพวกเขา เขาก็จะวิ่งเพียงแค่วันละ 95 เมตรเท่านั้น แทนที่จะไปวิ่งให้ถึงเส้นชัย 100 เมตร 3. ยึดมั่นกับเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจแล้วก็จงอย่าทำแบบคนที่ไม่ประสบความสำเร็จทำ นั่นก็คือการเปลี่ยนใจ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะลองทำธุรกิจดูแล้ว สมมุติว่าสักปีหนึ่ง ในปีนั้นทั้งปี คุณจะต้องเข้าอบรมทุกการอบรมที่ผู้สปอนเซอร์ของคุณแนะนำ แล้วคุณจะค่อยๆเข้าใจเรื่องต่างๆมากขึ้น ผมเองก็ได้พบว่าหลังจากที่ไปร่วมประชุมกับพวกเขาได้ถึง 5 ครั้ง ผมก็เริ่มเข้าใจสิ่งที่ผมไม่เข้าใจมาก่อน และความคิดของผมก็ค่อยๆเปลี่ยนไป 4. กำหนดเป้าหมายที่คุณต้องการทำให้สำเร็จขึ้นมา เช่น คุณต้องการที่จะมีแค่รายได้เพิ่มขึ้นสัก 2-3 ดอลลาร์ต่อเดือน 2. หารายได้มาแทนรายได้จากงานประจำ หรือ 3. เป็นเศรษฐีที่มีรายได้สัก1 ล้านเหรียญต่อปี หรือ 4. เป็นมหาเศรษฐีที่มีรายได้อย่างน้อยสัก1 ล้านเหรียญต่อเดือน 5. ศึกษาอย่างจริงจังราวกับว่านี่คือโอกาสเดียวที่คุณเหลืออยู่ และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ 6. ฝันให้ใหญ่ และอย่าละสายตาจากมันเป็นอันขาด ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่สามารถบรรลุถึงความใฝ่ฝันของคุณก็ตาม การมีความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ แล้วพยายามทำให้มันสำเร็จเป็นจริง ดีกว่ามีเพียงความใฝ่ฝันเล็กๆ และทำให้ได้แค่ความฝันแบบเล็กๆเท่านั้น อย่างที่พ่อรวยของผมพูดว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จมาก กับคนที่ประสบความสำเร็จน้อย อยู่ตรงที่ขนาดของความใฝ่ฝันของเขานั่นเอง และไม่ว่าคุณตัดสินใจที่จะลงมือทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายต่อไปหรือไม่ก็ตาม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องมีความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ ใครจะไปรู้ว่าสักวันหนึ่ง ความฝันของคุณอาจจะเป็นจริงก็ได้ และมันก็อาจจะเป็นความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่เสียด้วย ขอบคุณครับ จากโรเบิร์ต คิโยซากิ